บ้านมอญนะปัจจุบันนะตอนเนี้ยนะคือรกร้างเป็นป่ารกร้างเลย
อืม
แล้วก็จะมีแบบพวกมั่วสุมยาเข้าไปแล้วก็มีพวกเอาไก่ไปเลี้ยงบ้างอะไรบ้าง
อ่า มีสังเวียนไก่ <laughs> มีอะไรพวกเนี้ย
แต่บอกน้องๆไปก่อนนะครับถ้าใครคิดอยากจะไปลองของลองอะไรเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม ก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบอาจไม่เหมาะสมกับเยาวชน น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชากับหนังโป๊เฮ้ย
สวัสดีครับพบกับพวกเราเลยนะครับแก๊ง
แก๊งกลัวหมีครับแก๊งกลัวผีครับ
โอเคครับแก๊งกลัวผีนะครับเขาบอกก่อนนะครับว่า EP นี้จะแตกต่างจาก EP ทั่วไปเพราะเราจะมาวิเคราะห์
จ้ะ
ข้อมูลบ้านมอญ
บ้านมอญอ่า
ในมุมที่ทางอินเทอร์เน็ตกับมุมข่าวสารที่ผมรับรู้มานะครับ
อ่า ครับบ้านมอญโคราชนะ
ใช่
คือจริงๆอ่ะเราอยากจะไปถ่ายที่อื่นนะแต่พอดีไม่มีค่าน้ำมัน
ถ้าอยากให้พวกพี่ไปถ่ายที่อื่นมีค่าน้ำมัน
ก็
ทางแก๊งกลัวผีเรามี
สติ๊กเกอร์ไลน์ครับเราแล้วก็ธีมไลน์ด้วยเนาะ
และทีมไลน์นะครับ 30 บาทเท่านั้นครับอยู่ข้างใต้ลิงก์เลยนะครับ
จ้า
ครับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เป็นมายังไงโอบิตะช่วยเล่าหน่อย
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บโพจังครับ พอดีผมไปอ่านในโพจังมาเขาบอกว่าเจ้าไอ้มอญเนี่ยสองคนผัวเมียเนี่ยเขาจะมีครอบครัวกันอยู่7คนแล้วก็มีคนใช้อยู่ในบ้านนั้นน่ะ อีก2คนเป็น9คนเนาะพอดีในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าขายผลไม้ปลูกผลไม้ขาย แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นชอบไปขโมยผลไม้เขา จนทำให้ครอบครัวเนี่ยไปด่าไปคนที่มาขโมยใช่ด่าคนที่มาขโมยแล้ว
ไปด่า
จนมีมาวันหนึ่งเนี่ยโดนฆาตกรรมยกเข้าบ้าน ฆาตกรรมยกเข้าบ้านแล้วทีเนี้ย ก็เอาศพทั้ง9คนรวมคนใช้ด้วยนะครอบครัวเขา7คนใช้2นะครับทั้ง9คนเนี่ยไปแขวนไว้ที่ราวบันได
โอเค
แขวนศพแขวนคอนะไว้ที่ราวบันได
9 ศพเรียงกันเลย
9 ศพเรียงกันเลยเนาะ
โอเค
ก็เป็นข่าวคึกโครมสมัยนู้นนะเมื่อ60-70 ปีที่แล้วประมาณเนี้ยเนาะคดีฆาตกรรมเนี่ยคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่โหดเหี้ยมแล้วก็สะเทือนขวัญใช่โด่งดังมากสมัยนั้นนะครับ
โด่งดัง ใช่ข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตกับที่พี่ได้ยินมา
อืม
ข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตที่เขาบอกว่า สองผัวเมียขายผลไม้เนี่ย ฟังดูแล้วถ้าเห็นจากตัวบ้านจริงๆอ่ะสมัยนั้นอ่ะบ้านหลังใหญ่มากนะบอกไว้เลยใหญ่มาก
อืม
ขายผลไม้คงเป็นไปไม่ได้
เศรษฐีอะดีๆสมัยนั้นอะเออ
เศรษฐีดีๆเลย แล้วข้อมูลที่พี่ได้ยินมาเนี่ยก็คือว่า สองผัวเมียเนี่ย อย่าเรียกว่าสองผัวเมียเลยเรียกว่าครอบครัวเนี่ย
ครอบครัวเนี่ย
เขาขายเพชรขายพลอยจนร่ำรวย ซึ่งสร้างบ้านใหญ่โตมากแล้วก็อยู่วันหนึ่งก็เจอ โจรมาปล้นนะ
อืม
แล้วก็ฆ่าทั้งคนใช้ทั้งคนครอบครัวแขวนในราวขื่อบันไดเลย
อืม
อันนี้คือข้อมูลที่พี่ได้ยินมาสมัยเรียนนะ
อ่า สมัยนั้นพี่ได้ถ้าจำไม่ผิดพี่แอดไปลองของได้ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไง
สมัยที่เรียนช่างเนาะ
เออ
ก็ไปกับเพื่อนกันนี่แหละ
เออ
ก็ไปแบบแผงๆด้วยวัยรุ่นเนาะอยากลองเขาว่าเฮี้ยนอย่างนั้นอย่างนี้
ลองของกันนะ
อ่ะเราก็ไปเลยเอาเหล้าไปกินด้วย
อ่า นะ
ขึ้นไปบนบันไดมันจะเป็นแบบ สองชั้นครึ่งหรือสามชั้นอ่ะไม่แน่ใจนะมันจะเป็นขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
มีพักกลางอะบันไดพักกลาง
ปึ๊บ เออมันจะมีถ้ามองจากข้างบนมันจะเห็นร่องอ่ะนึกออกไหม
เออเออเออ
เหมือนบันไดหนีไฟน่ะคล้ายๆกันนะเออ
เออเออเออ
ไอ้เพื่อนอีกคนนึงก็แผงๆแม่งฉี่ลงมาเลย
หืม
ฉี่มาใส่ตรงที่เขาแขวนคอน่ะคือบันไดพอดีเลย
กล้าพูด
อ๋ออันจริงๆมันลงมาปุ๊บแล้วก็ชอบหลินกันแผงๆแบบ เฮ้ยอย่างเงี้ย
หืม
พอเฮ้ยกันอย่างงี้ปุ๊บ
ตกใจเลยเมื่อกี้
วิ่งหนีกระเจิงแบบ หนีแบบปีนออกนอกลอกนอกรั่วบ้านเลยน่ะแต่ว่าดีนะกูเฉียบกูคนแรก
อืม
กูปีนก่อนเลยเห็นอ้วนๆอย่างงี้นะกูขึ้นกระโดดปีนอย่างไวอ่ะบอกเลย
เขาเรียกอะไรอ้วนผิว
อ้วนผิวขุนพลตรวจผอบนักยอเฮ้ย
<laughs> แล้วทีเนี้ย
แล้วมีอีกทีนึงใช่ในที่โอบิตะไปลองของกับ
เออใช่ใช่ตอนนั้นเมื่อ13 14 ปีที่แล้วจะมีโอมีพี่แอดพี่ขวัญพี่ชายพี่แอดเนาะแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
มีคุณหนึ่งดึงมาหนึ่งดึงมาจาก
ใช่
EP นู่นน่ะไอ ปางสาบเพลงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูกันนะก็ไปกัน
ปัง อ่า
แต่เมื่อ13 14 ปีที่แล้วนั่นคลิปถ่ายนะแต่พอดีผมหาต้นฉบับไม่เจอก็ขออภัยเดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวผมจะเอามาใส่อีกทีนึงเนาะ คือวันนั้นที่ไปอ่ะก็อารมณ์ประมาณเดียวเหมือนกันแหละอารมณ์ประมาณเดียวกันคือไปแผลงๆหน่อยไปถ่ายไปอะไรเงี้ยครับคือสมัยนั้นโทรศัพท์
อ่า
N72 สมัยนู้นนะ
ฝ่าย 3GP อะไรอย่างเงี้ยมั้ง
3GP สมัยนู้นคือ ไปถ่ายเนี่ยพอเราไปถ่ายเนี่ยคือตอนนั้นเราก็ไปอยู่แค่ด้านหน้า บ้านมอญเราไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ คือผมบอกไว้ก่อนว่าสมัยนั้นอ่ะมันจะมีร้าน ซ่อมมอไซค์ข้างๆอ่ะ เขาก็ไม่ได้กลัวไม่อะไรคือก็ไปถามเขานะเขาไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรแต่พอเราไปถ่ายเนี่ยสิ่งที่เห็นมาเนี่ยคือหนึ่ง พี่หนึ่งอ่ะเห็นขาคนอ่ะอยู่ตรงราวบันได
อ่า
แล้วก็ตัวผมเองกับพี่ขวัญเนี่ยเห็นในคลิปนะเห็นในคลิปเป็นหน้าคนอยู่ตามหน้าต่าง 4-5 หน้าประมาณเนี่ย เนาะก็คือตอนถ่ายไม่เห็นนะ
เดี๋ยวจะพยายามหาภาพมาให้ได้นะ
เดี๋ยว จะหามาให้ได้เนาะเดี๋ยวจะหามาต้นฉบับมาให้ได้คือตอนถ่ายไม่เห็นหรอกแต่มาดูวิดีโอเห็นกัน ณตอนนั้นนะครับ
โอ้ ปวดขนลุกเลย
ปวดขี่
ถูกต้อง
ที่ได้ยินมานะคนแถวนั้นอ่ะ
คนแถวนั้นน่ะเขาจะเห็นยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็ได้ยินเสียงแบบร้องโหยหวนอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ที่เคยได้ยินมาที่เขาพูดกันนะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาจะออกมาหลอกเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาหลอกแต่มีคนน่ะเข้าไปเพื่อประสงค์ทรัพย์ ไปขโมยของไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกคือเขาเป็นคนหวงของ
อ่า อ่า ไม่ให้ใครเข้าไปในรั้วบ้านเลยนะ
เออ
พูดตรง
คือเข้าไปก็เจอดีนะสมัยนั้นนะณสมัยนั้นนะก็เจอดีกันทุกคนน่ะที่ว่าจะไปเพื่อขโมยของอ่ะ
ๆ
เนาะ ที่ได้ยินมาครับ
บ้านมอญนะปัจจุบันนะตอนเนี้ยนะคือรกร้างเป็นป่ารกร้างเลย
อืม
แล้วก็จะมีแบบพวกมั่วสุมยาเข้าไปแล้วก็มีพวกเอาไก่ไปเลี้ยงบ้างอะไรบ้าง
อ่า มีสังเวียนไก่ <laughs> มีอะไรพวกเนี้ย
แต่บอกน้องๆไปก่อนนะครับถ้าใครคิดอยากจะไปลองของลองอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปเลย
อย่าไป
อันตราย
อ่า ไหนจะเป็น
สัตว์เลื้อยคลานไหนจะพวกดมกาวพวกอะไรเนี่ยอันตรายมากๆบอกเลยไม่ต้องไปหรอก
แบบ อันตรายเข้าไป ยิ่งน้องผู้หญิงอะอย่าไปนะอันตรายอันตราย
อันตราย
อันตรายจริง
<laughs> โอเคสภาพบ้านนะปัจจุบันนี่นะ
ๆถ้าเห็นในคลิปมันนะ
ถ้าดูจากในคลิปนะครับ
เออ
ก็เก่าสุดพอแรงเลย
อืม
ก็ผุพังพวกฝ้าพวกอะไรเนี่ย
ก็ตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
รกร้างขี้นกนี่เยอะ
อืมอุดมไปด้วยแร่ธาตุโปรตีนและขี้นก
ใช่ใช่คือมันไม่น่าเข้าไปแล้วคือไม่ต้องไปดีกว่าซึ่งทางทีมงานแก๊งค์กลัวผีแล้วเนี่ยได้ไปขออนุญาตแล้ว
อืมก็ อืม
แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ถ่ายเลยเขาบอกหลังจากนี้ไปจะไม่ให้ใครมาถ่ายเลย
คือเขาบอกผมมาว่าเจ้าของณปัจจุบันเนี่ยเขาฝากให้ทีมเนี่ยที่เขาเลี้ยงไก่เนี่ยเขาดูแลเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าของอะเขาเป็นใคร
เจ้าของเป็นไข่เขาตายหมดก็ไม่เข้าใจ
เออ <laughs> ผมงงนะ
น่าจะเป็นญาติพี่น้องครับ
งงนะ ก็ยังไงถ้าเป็นไปได้อย่าไปลองตอนนี้มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ
สรุปเลยแล้วกันว่าณปัจจุบันเนี่ย เป็นแหล่งมั่วสุมแหล่ง รกร้าง ต่างๆนานาอย่างที่โอบิตะพูดน่ะคือมีคนดูแล ไม่รู้ดูแลอะไรแบบไหนดูแลจริงหรือเปล่าหรือแอบอ้างอันนี้ก็ไม่รู้นะ
เออไม่แน่ใจ
ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย
ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นคอมเมนต์มานะครับบอกทีเนาะ
โอเค อย่าลืมนะครับแก๊งค์กลัวผีมีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะครับ
เออมีทีมไลน์ด้วย
และทีมไลน์นะครับ
จ้ะ
30 บาทเท่านั้นนะครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
กด
กด
แชร์
แชร์
กด Subscribe
กด Subscribe พวกพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ